เดือนที่เราจะเน้น Cane Corso นะครับเพราะเรามีลูกเคนเกิดที่ฟาร์ม2ชุดนะครับ ประมาณ 20 ตัว เราก็จะมีมาขายที่ร้านอยู่ทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ 4 ตัวนะครับ นี่คือสายเคนที่เราใช้นะครับ เคนของเรานี่คือดูหัวนะครับ ปกติ Cane Corso เนี่ยหัวนิดเดียวตัวนิดเดียวแต่ของเราไซส์ใหญ่นะครับ เน้นไซส์บึ้มๆมาเลยนะครับ ครับวันนี้ มาอัปเดตกระดานนะครับ เดือนที่เราจะเน้น Cane Corso นะครับเพราะเรามีลูกเคนเกิดที่ฟาร์ม2ชุดนะครับ ประมาณ 20 ตัวนะครับ เราก็จะมีมาขายที่ร้านอยู่ ทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ 4 ตัวนะครับถ้าปุ๊บไปปุ๊บก็จะมีตัวใหม่มาปุ๊บตัวใหม่มา นี่คือสายเคนที่เราใช้นะครับ เคนของเรานี่คือดูหัวนะครับ ปกติ Cane Corso เนี่ย หัวนิดเดียวตัวนิดเดียวแต่ของเราไซส์ใหญ่นะครับ เน้นไซส์บึ้มๆมาเลยนะครับ อะไรลูกอะไรเนี่ยนี่สี blue tan นะครับ สี blue tan แต่ที่ร้านตอนนี้เรามีสีพวกสี fawn สี merle นะครับ อันนี้ blue tan ใหญ่มาก แล้วก็เดี๋ยวเอาลูกหมามาดูดีกว่าไหมดูลูกเคนเนี่ยไปผู้จัดการ ไปเอาหมามา เอาหมามา นี่ร้านชื่อร้านอะไรถามผู้จัดการก่อน ร้านอะไรครับ
Bottle Becha.
Potter Pet Shop นะครับ หาให้เจอนะครับ Potter Pet Shop ป้ายมันจะเขียนว่า Potter Pet Shop นะฮะพอดีผู้จัดการเขาจะ พูดเป็นสำเนียงพม่านิดนึงตัวไหนได้อุ้มมาเลย เรามีลูกหมามาลงร้านอยู่อาทิตย์ละ 3-4 ตัวนะครับ Cane Corso แล้วก็ในราคา พิเศษเลยนะครับ ประมาณ 39,000นะครับ ขายอยู่ 39,000นะครับถ้าไปซื้อ ที่ฟาร์มแพงกว่านี้นะครับ เพราะอยากให้คนมาเที่ยวที่ร้านนะครับ ยอมเงินหายไป 6,000นะครับ เพื่อให้ลูกค้ามาร้านนะครับเนี่ยอยากให้คนรู้จักหมา Cane Corso นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดตามกันผู้จัดการไปเก็บก่อนครับ ก็อีกสายพันธุ์หนึ่งที่มีนะครับ ตอนนี้เป็น Bandog นะครับ ชุดนี้สวยมาก ชุดนี้ดูหน้าครับ หน้าสวยนะครับ กระดูกใหญ่นะครับ แล้วก็ชุดนี้หน้าอกดีมากเลยนะครับ ชุดนี้ก็ขายที่ร้านอยู่ประมาณตัวละ 30,000นะครับ ตัวละ 30,000แต่ชุดนี้สวยจริงๆรับประกันความมันเลยชุดนี้ นี่หมาเพิ่ง ยังไม่2 เดือนเลยนะครับ ชุดนี้ใหญ่มาก ชุดนี้บึ้มเลยนะครับ รอชมได้เลยนะครับตัวเมียตัวนี้สวยจริงนะครับ หน้าอกดีนะครับ นี่ถ้ากลางคืนรามอาจจะเอาไปนอนด้วยเนี่ย นอนด้วยป่ะ ฮะ ไม่เอาหมาเป็นเมีย เอาถ้าตัวใหญ่ เดี๋ยวเสร็จ Bandog แล้วเดี๋ยวเรามาดูพันธุ์อื่นอีกนะครับ Bandog มีหลายตัวนะ แต่เราให้ดูทีละตัวพอ แล้วเดี๋ยวมาชมที่ร้านไม่งั้นเดี๋ยวดูหมดแล้วไม่มา ไปเปลี่ยนตัวเอาพันธุ์เอาหมานอกนำเข้ามาโชว์เลย เป็นบัวบัวนะครับบัวบัวที่ร้านจะมีอยู่ น่าจะมีทั้ง2ตัวนะ รอขยายร้านก่อนตอนนี้โชว์เยอะไม่ได้ไม่พอมันใหญ่นะครับ ก็เลยโชว์ได้แค่ ผู้หนึ่งเมียหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาชมที่ร้านแล้วราคาพิเศษเลย65,000ปกติขายอยู่แสนที่ฟาร์มนะครับ ที่ร้านต้องถูกนะครับคอนเซ็ปต์เลยร้านต้องถูกกว่าฟาร์มนะครับ ไม่งั้นคนไม่มานะครับ อยากให้คนมาเที่ยวร้าน Potter Pet Shop นะครับเซนทรัลเอเชียนะครับ หรืออาราไบนะครับ อันนี้ พ่อ ผสม ติดท้องมาจากยุโรปนะครับ แล้วพ่อก็ได้นำมาเมืองไทยแล้วของฟาร์ม Dog Kingdom นะครับ ชุดนี้นำเข้ามา ทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ใบเพชรเนี่ยจะออกเป็น FCI ของยุโรปเลยนะครับ เพราะว่าเป็นที่ผสมที่ยุโรปไม่ได้อยู่ที่ไทยนะครับ ราคาเราสามารถได้หมา เกรดนำเข้าเลยในราคาเมืองไทยนะครับ แต่นี้ก็แสนต้นๆนะ แสนต้นๆสีดำเซนทรัลเอเชียนะครับ ตัวมันรูปบน เดี๋ยว เซนทรัลเอเชียที่ร้านตอนนี้มี 3 ตัวนะครับ มาชมที่ร้านได้นะครับ ส่วนใครอยากชมพ่อแม่พันธุ์ไปชมที่ฟาร์ม Dog Kingdom นะครับ แถวบางบอนนะครับ ถ้าอยากดูวัวไปเอเชียบิ๊กด็อกอยากดูแบรนด์ด็อกไปไฟเตอร์ฟาร์ม ปิดท้ายด้วยหมารุ่นประมาณ 4 เดือนนะครับ 4 เดือน up นะครับ อันนี้เราจะมีหมาสายพันธุ์ที่เรายังไม่ได้บอกมีคอเคเชียนอีกตัวหนึ่งนะครับ เรามีคอเคเชียนขาว ซึ่งหายากมากนะครับคอเคเชียนขาวตัวนี้ตัวเมียนะครับ ประมาณ 5 เดือน แล้วก็มีคอเคเชียนสี basic นะครับ ตัวผู้ ก็ตัวเมียเหมือนกันเนาะตัวนี้ตัวเมียเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นลูกติดท้องจากยุโรปนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเซนทรัลเอเชียขาวนะครับ นี่ก็นำเข้ามานะครับ นี่นำเข้าเลย แล้วก็ตัวนี้นะครับนำเข้าจากพม่านะครับ ชื่อย่องตอด
ทำไมชื่อยอดต่อ
ชื่อย่องตอดแต่ชื่อเล่นพูดแล้วย่องตอด ย่องตอดนะครับชื่อย่องตอดเป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับ อันนี้เผลอไม่ได้จะตอดอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวฝากร้าน Potter Pet Shop มาเจอผู้จัดการได้นะครับไหนพูดย่องตอดดิ
ยอดต่อ
ย่องตอด
ยอดต่อ
เฮ้ยพูดชัดกว่าย่องตอด แสดงว่าใช่ละนะอย่างนั้นเดี๋ยวลากันก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงสนใจมาดูที่ร้านนะครับ เดี๋ยวก่อนจะจากกันนะครับ เดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะครับ อาหารสุนัขฟินสตาร์เตอร์นะครับ มาซื้อที่ร้านได้ แล้วที่ร้านตอนนี้มีขายเป็นบาร์แช่แข็งนะครับโครงไก่แช่แข็ง มาซื้อที่ร้านได้นะครับ บางคนหาพี่โครงไก่ซื้อ Potter Pet Shop มีนะครับ แล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะครับ จะเลี้ยงสุนัขคิดก่อนซื้อนะครับ ศึกษาก่อนเลี้ยงนะครับ เราจะได้ไม่ผิดหวังนะครับ แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวฝากก่อนแบรนด์ด็อก ไฟเตอร์ฟาร์มบัวบัวเคโคโซเอเชียบิ๊กด็อกนะครับเซนทรัลเอเชียคอเคเชียนด็อกคิงดอมนะครับสามฟาร์มใหญ่ในประเทศไทยมารวมกันที่ Potter Pet Shop ทีเดียว แล้วก็เดือนหน้าเดี๋ยวเราจะขยายร้านใหญ่กว่านี้เท่าตัวนะครับ เพราะว่ารู้สึกตอนนี้ร้านเล็กไปแล้วนะครับยังไงเดี๋ยวฝากไปนิดนึงนะครับ ร้านหมาใหญ่จตุจักรนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับไหนย่องต่อได้ย่องต่อ
ยอดต่อมา
นี่ย่องต่ออย่างนี้รับลิ้นย่องต่อ
ยอดต่อละละ
ลิ้นออกมาด้วยลิ้นออกมาด้วยเดี๋ยวย่องต่อเลย
ยอดต่อละละ
โอเค